เป็นไงกันบ้าง สวัสดีทุกคนนะครับ ใครรอตั้งแต่ 17.00 โปรกอล์ฟนี่เองนะครับ วันนี้แม่งเป็นวันหนักใจของทุกคนเนาะ มีหลากหลายกิจกรรมให้ทำนะครับ กล้องชัดไหมอะไรชัดไหมนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ คุณเอกนะครับ บักซุป คุณอุศนีนะครับ ศิวพรนะครับ ทันชนกพร ใช่ไหมครับ ยินดีต้อนรับนะครับผมคุณดาวคุณวิสิตนะครับ คุณกฤษเหรอครับ ใช่ไหม พันนะครับวรพร คุณจินตนานะครับ คุณต้น นะครับ น้องม็อก โอ้สวัสดีทุกคนเลย เหมือนมีคนที่ไม่เคยเข้ามาตอนรอบสดด้วยปะ สวัสดีทุกคนนะครับผม ก็เดี๋ยวรอเพื่อนๆนิดนึงนะ ก็วันนี้นะครับ อาจจะเริ่มแค่50คน <laughs> เพราะผมเชื่อว่ามันจะมีติดภารกิจทีมชาติอะไรกันนะฮะ กล้องโอเคไหมชัดไหมแล้วก็ตำแหน่งกล้องอะไรโอเคปะ นี่ ต้องโปรโมทนิดนึง โอเค สวัสดีครับทุกคน นี่ผมมีกล้องสำรองด้วย คุณกิตนะครับคุณปุ้ย คุณอาจหาเหรอชื่ออะไรฮะอลิสา อ๋อเข้ารอบสดทุกครั้งแต่ไม่แสดงตัว สวัสดีครับพี่ พีรยาใช่ไหมครับ โจ๊กสวัสดีครับ สลินดาสวัสดีธนากรสวัสดี ทีละวีโอเค ทีมชาติจบแล้วนะ หน้าเต็มจอเกินไปใช่ไหมหรือว่า <laughs> โอเควันสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มที่ประมาณ50คนเนาะก็เวลาที่นัดกันประมาณ อีกประมาณนาทีนึงนะครับ นะฮะเป็นไงเข้าค่ายกันมา กี่วันแล้ววะ10 กว่าวันละนะครับ อ้าวดูไลฟ์ฉลองวันเกิดใครวันเกิด คุณโจ๊กวันเกิดแล้ววันนี้ อ้าวหมอพลอยสวัสดีครับ คุณไพรัสสวัสดี จากสตูลสวัสดีครับ วันสุดท้ายแล้วกันบ้านไม่ส่งไม่เป็นไร ธรรมดามาก เหลืออีกตั้ง10 กว่าวัน นะครับ เมื่อกี้วันเกิดใครนะ Happy Birthday ให้เพื่อนหน่อยดินะครับคุณอะไรนะคุณ โจ๊กใช่ไหม Happy Birthday นะครับ Happy Birthday ให้เพื่อนหน่อยกันนะระหว่างรอเพื่อน Happy Birthday คุณโจ๊กอ่ะ โอเคนะครับ คุณโจ๊กคุ้มค่าคอร์สแล้วนะครับวันเกิดมีคน happy birthday ให้ <laughs> นะครับโอเค ตึบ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  อ่ะนะครับเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับวันนี้เริ่ม late นิดหนึ่งบอลไทยก็ชนะไปแล้วนะครับวันนี้แม่งผมเชื่อเลย นะครับเป็นวันที่น่าหนักใจนะครับของพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ หนักใจตรงที่วันนี้แม่งบอลแม่งก็รอบชิง นะครับ แล้วก็วอลเลย์บอลหญิงก็รอบชิงนะครับไอคาร์ดแม่งก็วันสุดท้าย <laughs> วันนี้แม่งต้องเลือกกันบ้างเหรอวะ <laughs> นะฮะก็โอเคนะครับวันนี้ ตามจำนวนที่เหลือนะครับวันนี้ตอนนี้60คนละนะครับซึ่งปกติก็จะประมาณ180 90 100นะครับไม่ว่ากันนะครับใครดูเสร็จก็ตามมาแล้วกัน นะครับ ตอนนี้นะครับหลายๆคนนะพี่ๆน้องๆหลายๆคนเนี่ย เริ่มส่ง product กันมาละนะครับ product เกี่ยวกับ หลายๆหลายๆคนนะส่งกันมานะครับแต่รุ่นนี้ไม่ค่อยมีเรื่องวิดีโอนะเดี๋ยววันนี้มาพูดเรื่องนี้กันนะครับว่ามันสำคัญยังไง นะครับก็มีหลายๆคนนะครับก็ส่งละตอนนี้ผมแนะนำนะครับให้ทุกๆคนเลยนะครับเดี๋ยวผมขอโทษนะผมมีกล้องสำรองอีกอันเผื่อไลฟ์แม่งตาย อ่ะโอเค โอเคเลือก iCard ก่อนนะครับ โอเคนะครับก็มีหลายๆคนมาส่ง product แล้วเนาะนะครับประมาณ10กว่าคนแล้วใช่ไหมประมาณที่ส่ง product เข้ามาแต่ผมบอกก่อนนะที่พี่ๆน้องๆหลายๆคนส่งเข้ามาไม่ว่าในจะในแบบโมดูลเก่าๆหรือว่าในโพสต์ นะครับหรือว่าใน inbox ทีมงานอะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำนะว่าถ้าจะส่งนะครับให้ส่งไอ้ที่โพสต์ใหม่ที่เปิดล่าสุดนะครับที่ผมเปิดล่าสุดให้ลงในนั้นเลยนะครับเพราะว่าเราจะเก็บไว้เป็น Hall of Fame นะครับเวลาถ้ามีอะไรปุ๊บอยากจะโปรอะไรให้เพื่อนก็ลงเลยนะครับเฉพาะเพื่อนในคัสอะไรเงี้ยลงมาเลยนะครับแล้วก็วิธีส่งง่ายๆก็ส่งมาเป็นลิงก์ นะครับลิงก์ที่คุณไปโปรโมทขายแล้วไม่ว่าจะเป็น Ookbee Skilllane หรือว่าค่ายต่างๆหรือว่า Udemy หรืออะไรเงี้ยคุณเอาลิงก์มาโพสในอันนั้นนะครับแล้วก็เอา sales page มาแปะหน่อยก็ได้นะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องโปรโมชั่น นะครับก็ประมาณนั้นนะครับวันนี้เดี๋ยววันนี้มาพูดเรื่อง การโปรโมทนะครับเนี่ยก็ใครที่ทำเสร็จแล้วก็เอามาลงนะครับขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับลองล้มเหลวเรียนรู้ปรับปรุงสำเร็จนะครับแล้วก็เล่นไม่เลิกนะครับยังไงคุณทำได้แน่นอนอ่ะคุณคิดง่ายๆเหมือนวันนี้นะครับเหมือนวันนี้ทุกๆคนอ่ะนะครับกำลังจะวิ่งเข้าเส้นชัยอ่ะตอนนี้มันอยู่ในช่วงเพิ่งเริ่มต้นอ่ะมันธรรมดามากที่คุณจะต้องผ่านการลองล้มเหลวเรียนรู้ปรับปรุงสำเร็จคุณเหมือนเด็กคนหนึ่งที่กำลังฝึกเดินฝึกว่ายน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นธรรมดานะครับในช่วงนี้แต่ถ้าคุณลองล้มเหลวเรียนรู้ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงนะครับพูดง่ายคือถ้าเกิดคุณวิ่งไม่เลิกอ่ะยังไงเส้นชัยมัน100 เมตรใช่ไหมถ้าคุณวิ่งไม่เลิกอ่ะมันถึงแน่นอนแค่นั้นเองแค่นั้นอ่ะอย่าหยุดนะครับโอเคนะครับเรื่องของการโพสต์ไม่น่าจะมีปัญหานะครับย้ำอีกทีนะใครที่ทำ product เสร็จแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Ookbee Skill Lane ขายหรือขายเองนะครับโพสต์ผ่านเพจตัวเองนะครับเอาลิงก์มาลงได้เลยนะครับจบแค่นั้นนะครับไม่ต้องไปลงอันเก่าแล้วนะครับเพราะว่าอันนั้นเดี๋ยวไม่รู้ว่าอันไหนเป็นโพสต์ผลงานหรือว่าอะไรนะครับก็มาลงที่อันปัจจุบันเลยนะครับวันนี้ มาในหัวข้อเรื่องของการโปรโมทละนะครับเราคุยกันเรื่อง sales page ไปแล้วใช่ไหมว่าเฮ้ย sales page เนี่ยความหมายของมันคืออะไรนะครับ sales page คือ ถ้าจะเทียบในโลกของ ออฟไลน์คืออะไรใบปลิว ถูกไหม sales page ผมบอกไปแล้วว่ามันคือใบปลิวนะครับใบปลิวเนี่ยมันเหมือนแบบวันนี้ sales page ที่คุณไปแปะใน Facebook หรือว่าคุณโฆษณาที่ไหนก็แล้วแต่มันคือใบปลิวใบนึงอะถูกไหมคุณโพสต์ที่หน้า feed ปุ๊บแล้วมันก็จะสไลด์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 คนก็จะสไลด์หาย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 ไปนะครับนี่คือลักษณะของใบปลิวมันเหมือนวันนี้คุณเดินไปตามท้องถนนแล้วมีคนมายื่นใบปลิวให้คุณ นะครับแล้วคุณก็หยิบมันมาดู key คือ key ที่สำคัญที่สุดคือคุณจะทำให้ product ของคุณมันโดนอะ อันดับแรกใบปลิวต้องโดนนะครับเพราะฉะนั้นใบปลิวสิ่งที่คุณต้องคำนึงที่สุดก็คือคุณต้องทำให้แม่งโดน นะครับ การโปรโมทเท่ากับการแจกใบปลิวบนโลกออนไลน์นะครับคุณคิดภาพตามผมนะครับตอนนี้คุณเปลี่ยนที่แจกจากวันนี้คุณไปแจกเองตามท้องถนนเป็นมาแจกบน Facebook มาแจกบนสื่อต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ย อารมณ์มันไม่ต่างกันเลยนะครับก็คือมีคนมาแจกใบปลิวให้คุณ เวลาที่คุณได้ใบปลิวคุณทำยังไงผมถามพี่น้องทุกคนในวันนี้มาทวนเรื่อง sales page นิดนึงเวลาที่คุณได้ใบปลิวทำไงคุณหยิบมาปุ๊บ ทิ้ง นี่คือเรื่องจริงปะ นะครับใครได้ใบปลิวแล้วอารมณ์แบบดูปุ๊บแล้วทิ้งมั้ง ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้นะครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้าใบปลิวนั้นแม่งไม่น่าสนใจถูกว่าหยิบใบปลิวมาปุ๊บแม่ง มึงเขียนอะไรของมึงวะเวิร์นเวอร์เลอะเทอะ ถูกป่ะไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกูเลยขยำทิ้ง นึกภาพออกยัง ใบปลิว sales page ของคุณก็เช่นกันมันจะไม่ต่างกันเลยนะครับเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า วันๆเนี่ยคุณได้ใบปลิวเยอะ หน้าเพจเนี่ยคุณก็เห็นอะไรเยอะมีคุณไปนั่งดูใบปลิว คุณไปนั่งดูใบปลิวแบบชาวบ้านมาคุณไปนั่งดูว่าเฮ้ยชาวบ้านเขาขายอะไรไม่ชีวิตจริงๆคุณไม่ คือชีวิตจริงๆคุณไม่ได้ไปทำแบบนั้นเข้าใจปะนะครับเนี่ยเห็นปะ เอาใบปลิวไปทำอะไรบังฝนร้อนเนี่ยคือ feel มันแค่นี้นะครับแต่ทำไมผมถึงบอกว่า2บรรทัดแรกต้องโดนเพราะอะไรเพราะว่าถ้า2บรรทัดแรกไม่โดนเนี่ยคุณก็จะไปบังแดด คุณก็จะเอาไปทิ้ง key มันอยู่แค่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า2บรรทัดแรกไม่โดนจบ ถ้ามันไม่น่าสนใจจบถูกป่ะเวลาคุณหยิบใบปลิวมาปุ๊บเฮ้ยแม่งน่าสนใจว่ะรูปแม่งโดน มันดึงดูดให้คุณไปต่อ คุณนึกออกปะเฮ้ยรูปอะไรวะแม่งโดนพอไปดู headline ปุ๊บเฮ้ยแม่งโดนมันดึงดูดให้คนไปต่อมันดึงดูดให้เราอ่านต่อ ถูกไหมคือลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็คราวนี้ก็แบบเฮ้ยเรื่องแม่งโดนแล้วแม่งแก้ปัญหาแล้วเดี๋ยวไปดูเนื้อหาต่อ มันจะเป็นแบบนี้วันนี้ sales page คุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า sales page คุณเป็นในลักษณะนี้หรือเปล่านะครับหรือ sales page คุณเป็นแบบมาถึงแม่งเทคล้วนแม่งปุ๊บแม่งรูปก็ไม่มีดึงดูดอะไรก็ไม่มีดึงดูด โปรไฟล์ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเปิดมาปุ๊บแม่งเฮ้ ลองใช้ common sense นะครับเพราะฉะนั้นง่ายๆเนี่ยวิธีที่คุณจะเรียนรู้เนี่ยคุณใช้ common sense ว่าถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณเจออะไรแบบเนี้ย คนนี้คือใครคนนี้ มาถึงเทคล้วนๆคุณจะไปนั่งอ่านไหมว่าคุณขายอะไรคุณทำมายาวๆเนี่ยคุณจะไปนั่งอ่านไหมว่ามันคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้ common sense ในตรงนี้นะครับแล้วก็ผมเลยเน้นมากนะครับเพราะว่าผมทำอะไรจริงๆผมเรียนสายนิเทศมาเมื่อก่อนผมฝึกงานเป็นนักข่าวข้อที่สำคัญที่สุดเลยที่จะทำให้คนอ่านหนังสือพิมพ์หัวข้อนั้นหรือไม่อ่านคืออะไรรู้ป่ะ headline นะข้อหนึ่งเลยจริงๆข้อหนึ่งที่แฝงมาจริงคือรูปแม่งมาปุ๊บ